โควิด
โอเค
อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เป็นคำสั่ง
ครับผม
อ่าของผู้บัญชาการผู้การก็คือนโยบายของรัฐบาลเลยละ
ครับ
ด่านโควิดของเราไม่ใช่ไม่ไม่ด่านจราจรนะครับพี่ไม่ด่านตรวจจราจรก็คือเราจุดตรวจห้วยหลวงเนี่ยเป็นด่านอ่าป้องกันการลักลอบหลบหนีเข้าเมือง
อืม
ตามนโยบาย แล้วก็เป็นด่านโควิด ก็คือเป็นจุดคัดกรองด้วย
ครับ
มีแพทย์ร่วมด้วยช่วยตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายนะครับ
จ้ะ อืม เดี๋ยว
นี่ก็คือหลักๆการปฏิบัติ
โอเค โอเค
สวมแมสนะครับ เว้นระยะห่าง ใส่ถุงมือยางให้เรียบร้อยนะครับ เวลาตรวจ แล้วก็มีการเนี่ยให้ให้คุณหมอเขาตรวจวัดไข้เรามีที่รปภนะครับมีหน้าที่ตรวจที่ตรวจคุณหมอเขาคุณหมอเขาจะเป็นคนตรวจ พวกเราต้องช่วยกันนะครับ แล้วก็ระมัดระวัง ดูแลระมัดระวังนอกจากเราแล้วก็ครอบครัวด้วยครับ เพราะว่าตอนนี้โควิดมันแรง สถานการณ์แพร่กระจายไปหลายจังหวัดก็ฝากพวกเราด้วยนะครับ แล้วดูอย่าให้เกิดการจราจรติดขัดฝากจราจรช่วยดูนะอำนวยการจราจรเขาสะดวกและตอนข้ามฝากดู